สวัสดีครับ ก็วันนี้มี power ตัวใหม่เข้ามานะ เป็นของบริษัทนะครับ รุ่น แปดพัน ซี นะครับอ่าเราจะมาดูนะครับว่าวัตต์สเปคตรงตามที่บอกเราหรือเปล่านะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย รวมส่งนะ จะดูงานนะครับว่ามันคุ้มกับราคาหรือเปล่าอ่าทุกท่านให้ผมถอด ผมก็ถอดให้ดูเลยนะครับอ่าตัวนี้ แปด โอห์มอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับอ่ารุ่นนี้นะ ก็ดูงานนะครับ ผมว่าแน่นนะครับข้างในราคาเนี่ย หกพันเก้าร้อย เนี่ย ก็น่าจะหาตัวเทียบยากนะครับ ถ้าถ้างานราคาเนี่ย อ่า นี่นะครับ เป็นรุ่น คิว เอส ซี นะครับ แปดพัน ซี นะครับ อ่า ตัวละ แปดพันเก้าร้อย จัดส่งฟรีนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ อยากให้ผมรื้ออะไรอีกก็บอกมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะจัดให้ครับ สวัสดีครับ